ตอนกินแต่พออิ่ม
ไม่อร่อยเลยทิ้งดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยกลิ่นอะไรเนี่ยยั่วน้ำลายชะมัดเลย โอ้ยว้าวกลิ่นบาร์บีคิวนี่เอง
ไงไทซันวันนี้วันเกิดปังปอนน่ะมากินด้วยกันมา
แหมนึกว่าจะไม่ชวนซะแล้วงั้นไม่เกรงใจแล้วล่ะนะ โอ้โหอร่อยจังนี่ก็อร่อยนั่นก็อร่อยอิ่มจังตังอยู่ครบ
โอ้ยโอ้ย อืม ของเหลือเต็มเลยอ่ะกินทิ้งกินขว้างอย่างนี้ก็แย่สิ
เศษอาหารพวกเนี้ยทิ้งทับถมกันมากๆก็จะเกิดก๊าซมีเทนทำให้โลกร้อนด้วยเนาะ
ลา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 อุ้ยเจ้ากุ๋ยกลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ย
ไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ผุดขึ้นมาเหม็นป้าป่าข้าปีศาจมีเทนขอรับใช้ท่าน
เจ้ากุ๋ย อุ้ยเหม็นมันช้างเน่าเลยไปก่อนดีกว่า
ป้าป่า
อุ้ยอุ้ย
ป้าป่าผู้ให้กำเนิดจะหนีนะป้าป่าอุ้มหน่อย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 นะป้าป่านะ
อุ้ยยังตามมาอีกเว้ยเว้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยทำไงดีทางตันแล้วฉันไม่ใช่ป้าป๋าแกนะ
ป้าป่าอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ตื่นตื่น
ช่วยด้วยเอ้ยฝันร้ายฝันร้าย
ใจเย็นตื่นสิตื่น ไทซัน
ฝันร้าย ฉันจะไม่กินทิ้งกินขว้างอีกต่อไปแล้ว
ตื่นตื่นได้แล้วแล้วต่อไปนะตักอาหารแค่พออิ่มมานี่มาเก็บเศษอาหารที่นายกินทิ้งขว้างไว้เลย